ผลงานการขายทางไลฟ์สดนะครับของวันนี้ตอนนี้เวลาตี 1กว่าเราเพิ่งจะกำลังแพ็คของนะครับ ส่วนแอดมินยุ่งกำลังจะเคลือบบัตรรับประกันนะครับพระที่เป็นเลี่ยมทองก็ไม่ต้องห่วงนะวันนี้พระเลี่ยมทองเราจะมีกล่องแบบนี้ใส่นะครับเราจะมีกล่องแบบนี้ใส่มันก็จะเซฟได้ระดับหนึ่งนะครับก็เทปที่แล้ว top form เนี่ยคือพี่ๆทาง YouTube นะเป็นคน top form 10 กว่ารายการแต่ว่า Facebook ก็สูสีทั้งนอกทั้งในก็ฟาดไปเกือบ30เหมือนกันทั้ง2ช่องทางแต่วันนี้รู้สึกว่าฟอร์มจะตกหน่อยแต่ช่วงปลายเดือนก็สำหรับช่วงปลายเดือนก็ถือว่ายังโอเคนะครับแต่จริงๆช่วงปลายเดือนเราจะเน้นซื้อเข้านะครับเรารู้อยู่ว่ามันจะขายยากหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่คนหรือว่าเซียนทั่วไปก็จะใช้ตังค์นะจะใช้ตังค์นะแต่เราก็จะใช้เวลานี้โอกาสนี้แหละในการซื้อนะครับเลือกซื้อสวยได้นะครับมาดูผลงาน YouTube นะฮะผลงาน YouTube นะอันนี้ปิดแล้วนะคนที่ถามไว้ต้องขอโทษมากๆเดี๋ยวผมจะมีมาใหม่อีกหนึ่งองค์อยู่นะครับอันนี้คือพ่อเกษมเขมโกนะครับพบลเลี่ยมทองอันนี้มีลูกค้าซื้อไปแล้วโอนตังแล้วเรียบร้อยอันนี้เสือคำรามโคตรอุนะครับเลี่ยมทองนะ YouTube ก็แค่2รายการนะครับแล้วก็มาดูฝั่ง Facebook นะครับเริ่มจากอันนี้เลยเสือเพ่นเสา523ลมดำสวยส่วนอันนี้ก็คนต่ออยู่นานนะครับใน YouTube ก็ต่ออยู่นานไม่โดนกันอันนี้มันเป็นกล้องกลางคืนนะมันไม่สวยนะตัวจริงมันจะสวยแดงเลยนะอันนี้ก็มีคนซื้อไปแล้วแล้วก็พาหน้าใหม่วันนี้ที่ผมลงวันนี้นะครับหูขีดอันนี้ก็ไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ของหายากที่ผมแนะนำให้พี่ๆใน YouTube เพราะว่าปีหนึ่งผมได้ไม่ถึง10ดอกอันนี้คือตะกรุดทองเหลืองนะครับตะกรุดฝาบาทนะครับตะกรุดฝาบาทนะครับตะกรุดฝาบาทออกวัดนาขวางนะครับอันนี้จะตั้งแต่ปี19ไปจนถึงปี24เลยนะจะออกสร้างเรื่อยๆก็คือมีก็สร้างได้วาระก็สร้างเพราะหลวงปู่สุดเนี่ยนะครับคนใกล้ชิดของหลวงพ่อนะท่านก็จะบอกว่าตะกรุดบางดอกใช้เวลาแค่ไม่ถึง2ชั่วโมงก็เสร็จแต่บางดอกบางทีหลวงปู่ต้องปลุกเสกถึง3ไตรมาส3ปีก็มีนะครับคือท่านปลุกเสกจนท่านรู้สึกว่าอันนี้มันได้แล้วนะอันนี้มันได้แล้วนะแล้วที่นาขวางที่เขาแพงเท่าๆกับ นะครับ กาหลงนะเพราะว่าตามตำนานบอกว่า มันมีการไปลองยิงลองอะไรกันนะฮะซึ่งไม่รู้จริงไม่จริงนะก็คือเราฟังจากคนเก่าคนแก่เขาเฉยๆนะ ปรากฏว่ามันยิงออกนะฮะคราวนี้กลายเป็น สร้างปลุกเสกใหม่สร้างใหม่อะไรอย่างนี้นะครับณสมัยนั้นนะฮะกลายเป็นว่านาขวางนี่ก็คือแน่นๆทุกดอกอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อไปแล้วนะมีคนซื้อไปแล้วนะครับ คุกเข่าสภาพสวยเนี่ยเรียบร้อยพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะฮะส่วนเหรียญเสือเดี่ยวหรือว่าเสือจำศีลนะครับองค์ที่มาใหม่ นะครับ2รายการวันนี้ก็ไปแล้ว1รายการยังเหลือองค์สวยอีก1องค์นะครับสำหรับใครที่สนใจ นะครับแบบนี้ก็ อยู่ระหว่าง 5,000 ถึง 7,000 นะครับฟอร์มนี้นะครับ หรือว่านะครับใครมีจะปล่อยก็ส่งมาได้นะครับส่งมาได้ ทางช่องทางไลน์นะครับ ค้นหาด้วยเบอร์โทร 0618204116 ค้นหาด้วยเบอร์โทร 0618204116 ในการแอดไลน์นะครับอันนี้เป็นเสา521บล็อกนิยมวงเดือนสวยๆผมก็ขายอยู่ประมาณ 3,000 กว่า 4,000 เลยนะ องค์นี้หลังสวยแต่ข้างหน้ามันเปิดนะฮะข้างหน้าเปิด นะเจ้าของบอกว่าเขาทำ กลัวเป็นสนิมนะครับเขาก็เลยใช้จุ่มน้ำมันตังอิ้วหรือน้ำมันหมูเนี่ย นะครับกันเป็นสนิมคนสมัยก่อนอย่าคิดแบบนั้นเนาะคราวนี้ผิวมันก็เลยเปิดแล้วก็ดูลื่นๆหน่อยนะส่วนองค์นี้ก็เลยขายไปแค่ 2,000 นะครับนะแต่ถ้าเป็นผิวเดิมสวยๆก็ 3,000 นะครับ แต่ต้องติดมือติดจมูกนะฮะคนที่ส่งมาบล็อกวงเดือนนะส่วนใหญ่บล็อกวงเดือนมือกับจมูกเขาจะแบนถ้ามือกับจมูกแบนก็จะเหลือ1,000 กว่าบาทเลยนะครับตอนนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นคุกเข่า นะครับองค์นี้ก็ มันเป็นดูมันเป็นแต่งผิวข้างหลังมานะแต่งผิวข้างหลังมาก็ขายไปในราคาผิวใหม่ซื้อมาผมซื้อมาเป็นผิวไม่เดิมผมก็ขายไปในราคาผิวไม่เดิม ขายออกครึ่งหนึ่ง